ยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กล้องอยู่ไหน
อะไร จัดเลย นี่ ทำไมต้องวอร์มก่อนนี่ไง
มันร้อน
ต้องวอร์มก่อนจัด
ร้อนแล้วหงุดหงิดงุนง่านหงุดเหนียว
วันนี้มันเป็นวันที่เงียบมากครับ ดูครับ ไม่มีครับ ไม่มีคนจะเดินมาดูน้องเป็งเลย อันนี้เป็นแก้วมะระนะครับ แก้วมะระ ให้น้องเป็งจัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็มานั่งเฝ้าน้องเขา
อันนี้โทนสีโอรสนะคะ โบตัน
โบตันสุดสวย ตอนนี้นั่งอยู่ตรงหน้าน้องเป็ง ถ้าเราจะไปนั่งข้างๆน้องเป็งได้ไหมครับ
มันก็จะอยู่ข้างน้องเป็ง
ครับจะมานั่งข้างๆน้องเป็งนะครับ เราจะดูด้านข้าง เพราะน้องเป็งสวยด้านข้างครับ
สวยด้านข้าง ด้านหน้าไม่สวย
ใช
ด้านหน้าอ้วนเตี๋ย
่ ไม่ได้พูดนะครับ เป็งก็พูดเองครับ เขาบอกว่าถ้าพูดเองเขาจะไม่เจ็บใจเท่าคนอื่นพูดครับ เป็นทรงหน้าเดียวนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่า เป็งเขาจะจัดแนวทางไหน
ง่วงนอนอ่ะ
เป็งนี่เขาเป็นคนที่แบบว่าหลับตาจัดก็ได้นะครับ
ตายค่ะ
ใส่โบตัน1ช่อ ใส่เฟิร์นก้างปลา2กิ่ง แล้วก็ดอกนั้นคือดอกอะไรอะ
เดลฟิเนียมค่ะ
เดลฟิเนียม ยันจากก็มานั่งเฝ้าน้องเป็งอยู่กับผมเนี่ย
พวกพี่มาเฝ้านี่ทำให้หนุ่มๆไม่กล้ามานั่งดูหนูเลยนะ
ขย่ำขย่ำขยุมครับ เป็งก็ชอบขย่ำขยุมครับผม ตอนนี้น้องเป็งก็จะไม่พูดนะครับ รู้สึกว่าผมจะพูดแทนอยู่ครับวันนี้
ไม่อยากพูดเยอะค่ะเดี๋ยวเจ็บคอ เราจัดออกมาสวยพอ
ใครที่จะมาซื้อดอกไม้ก็มาที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะครับ คือมากระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยครับ รู้สึกว่าจะเหงาเหลือเกินครับช่วงนี้ นี่เป็นดอกป๊อปปี้นะครับ ช่อละกี่บาทผมก็ไม่รู้อะ
90ในช่อละ90
ช่อละ90 บาทนะครับ ใส่ป๊อปปี้เข้าไป2ช่อนะครับ
ครบแล้วค่ะ1,500
ตามด้วย อะไรใบหรือเปล่า กุหลาบซิมิเดียมครับ1ช่อ เป็นคนบรรยายเป่งเขานะครับ เป่งครับ วันนี้เป่งครับเป็นคนพูดน้อยนะครับ
คนจัดง่วงนอนเขาเนี่ย
ถ้าผมไม่พูดก็กลัวมันจะเงียบไปนะครับผมจำเป็นต้องพูดนะครับวันนี้ ปกติแล้วเป่งเป็นคนพูดนะครับ
เนี่ยคนจัดง่วงนอนจริงๆนะ เริ่มสวยยังคะ
ยังครับ เพราะว่าพี่อยู่ด้านหลังครับ ยังไม่เห็นด้านหน้าเลยครับ หนูต้องหมุนมาครับ หนูปักเสร็จหนูก็หมุนมาครับ พี่จะได้เห็นครับว่ามันสวยหรือยัง วันนี้พี่นั่งนะครับ พี่จะไม่เดินไปข้างหลังน้องเป็งนะครับ ไหนสวยยัง หมุนมาหน่อย ดอกโมกครับ ใส่กี่กิ่งดีครับ
ไปสองกิ่ง
2 กิ่งนะครับ ดอกโมก2กิ่ง แล้วเตรียมใบไว้หรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ไหนครับ ดูหน่อยครับ
ได้อันนั้นคือคิดเป็นช่อให้ค่ะ
โอเค โอเค ส่งมาอย่างละโหลโหลเนาะแล้ว
สีละหรือว่าไงหรือว่าคะสี
เขียนรายการออกมา อย่างละโหล เอา ค่าสีค่าสีมันจะสวยไหม
มันจะน้อยไหม
ไอตัวไอตัว
อืม
ทองอะ
ตัวทองใช่ไหม
ตัวแซม
ถ้าอย่างนี้
ตัวแซมสีทอง
อือฮะ อย่างละครึ่งโหลครึ่งโหลไหมล่ะ สีละ
ด้านหน้าครับ
เยอะไปไหม
หนูจะดูว่ามัน จะมาลองตลาดก่อนว่ามันจะไป
อ๋อ อ่า
ได้ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะของหนูมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ได้ อืมอืมอืม
เป็น
ได้
มีขาย มีขายอย่าง20 บาทด้วยไง
อ๋ออ่าฮะค่ะ
อืม จะลองเอานี้เข้ามา
จริงๆอะดอกไม้อะมีเยอะเลยค่ะแต่ครั้นี้ถ่ายให้ดูแค่เฉพาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามี
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก่อนอ่า
มันไม่มีมันโควิดมันยังระบาดอยู่เลยไม่ได้เข้าไปเที่ยวเนาะ
อ่าค่ะไม่เป็นไรอ่าฮะ
ไม่งั้นจะลองไปสักทีนึง
<laughs> ค่ะเอาอย่างนั้นก่อนก็ได้
แล้วมีโอยคุณพี่มีโอยซิแห้งด้วยไหมคะ
อือฮึ มีค่ะมีค่ะ ค่ะ
โอยซิแห้งส่งยังไงคะ
ล็อตนี้ อ่า อันนี้ใช่เดี๋ยวนะ กล่องละ โอซิสแห้ง
330 หนู
โอซิแห้งนะไม่อย่างเปียกนะของเราดอกไม้แห้ง
เออ 300
350ค่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกแล้วนะ ตอนนี้350เดือนหน้าจะขึ้นอีกกล่องละ15 บาท โหขึ้นมากเลยค่ะ ตอนเนี้ยมันขึ้นมาก อันนี้ยังราคาเก่า
ผมไม่ต้องพูดเลยครับมีคนมาพูดแล้ว
ค่ะ
อย่างแห้งเนาะ
ค่ะอย่างแห้ง ถ้าใช้กับดอกไม้แห้งก็คืออย่างแห้ง
ตกเท่าไหร่นะคะ
350ค่ะหนึ่งกล่อง
อันนี้
มันไม่เข้ากับดอกไม้เราเลย
อ๋อราคาส่ง
พี่ก็ไม่รู้อะครับน้องเป็งเป็นคนจัดนะครับ
หมายถึงว่าที่เจ๊พูดมันไม่ค่อยเข้ากับดอกไม้เราเลย
ก็ให้ที่อยู่มา ให้ที่อยู่มา แล้วอันนี้ส่งยังไงฮะ ส่งเคอรี่ส่งอะไรอย่างนี้ได้ไหม หรือว่า มีร้านประจำอยู่ อ่า อ่า
จ้า
ที่อันนี้ร้านอยู่ที่ไหนนะ
จ้า มันเป็นม่วงครามค่ะมันไม่ใช่ม่
อ๋ออยู่ที่ตลาดสระบุรีอ๋อไม่ไกลก็ค่ะเดี๋ยวหาที่ส่งให้
วงแบบเฉดไอ้นั่น ม่วงวินเทจ มันเป็นม่วงวินเทจค่ะ
เอาเป็นรถขนส่งหรือว่า เราส่งเคอรี่อย่างนี้
คู่กัน
มันจะมีหลายแฟลตก็มี เคอรี่มี
ใช่ค่ะ
อะไรนะซี เอารถใช่ไหม
เป็นวินเทจค่ะ
ขนส่งเดี๋ยวหนูจะส่งเบอร์โทรของรถขนส่งไปให้ดู
วินเทจทั้งสองสีเลยค่ะ
อ่าฮะ ได้ได้ได้
แล้วก็จด list รายการมาว่าเท่าไหร่หนูจะ
อ่าโอเคเดี๋ยว
ไปแล้วก็
ค่ะไม่ม่วงค่ะมันเป็นวินเทจวินเทจอะค่ะ
โอเค ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะส่งที่อยู่ไป
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาให้เอ่ยให้ไปดูค่ะพอดีหนูถ่ายยูทูบอยู่
ได้ค่ะได้ค่ะ นะโอเคเดี๋ยวจัดของให้ก่อน โอเคค่ะ
จ้าจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยซิเอาเท่าไหร่
เขียนรายการ
ม่วงก็เหรอ
โอซิราคา
ก็มีม่วงคูณเจ็ด
ค่ะราคานี้เลยค่ะ300
มีม่วงคูณเจ็ด คูณเจ็ดไงคะ จ้ะ นะ จริงๆข้างหน้าเราก็ยังไม่สวย ใส่ยูคา เพิ่มความฮารุฮารา
เป็นใส่ใบปาล์มเหรอ
ว่าจะใส่ใบปาล์มนะคะ น่ะสวยยัง สวยไหม
มันก็สวยนะ
1,500
1,500เหรอ โอเคครับ 1,500
เท่าไหร่นะ
1,500
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาให้บอกราคาได้หรือเปล่า
ไหนว่าโมกอ่ะ
YouTube ไม่ใช่เหรอ
โมกส่งช่อเท่าไหร่ 60ป่ะ
ไม่ ถ้าพี่บอกว่า YouTube
เป็น แม่ส่งไป
น่าจะพูดราคาได้อยู่หรอ
1,500 บาทนะคะ จะกันอย่างเดียว500นะคะ
ไหนว่าโมกอ่ะ
ดอกไม้ก็เบ็ดเสร็จก็1,000 บาทค่ะขาดเหลือนิดหน่อย
ดูไปนะครับ คนปักเขาไม่บอกนะครับ
อืม
เขาไม่บอกเลย
บอกอะไรคะ
บอกว่าปักตรงนี้นะปักอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ๋อปักตรงนี้นะก็ด้านหลังครับปิดหลัง
ด้านหลังด้านหลังครับผม ใบปาล์มแล้วก็เอาเราใช้ใบซานาดูนะครับปิดตรงข้างหลังนะครับ
อืม น่าสวยนะคะ
สวยแล้วจ้ะ
นี่ใบป่าหลัง นะอันนี้เราใส่ซานาดูด้วยช่วยเพราะว่าตัวนี้ราคามันสูง เราก็ใส่ซานาดูช่วยซานาดูก็สวยนะคะนะ ขอเล่นใบอีกสักอันได้ไหมเล่นใบ เล่นใบค่ะเล่นใบ เดี๋ยวใส่ย้อนสักนิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากการมาล้านะคะ 1,500 บาทนะคะ ส่วนลูกค้าไม่เห็นจากการชัดๆลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามนะคะ ร้านอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะคะ เบอร์ติดต่อสอบถามค่ะ 0819212617 นะคะ ชื่อพี่ตุ่นนะคะ ก็เข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งดอกไม้ได้นะคะ สั่งจัดได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ